สวัสดีครับ ผมปอล้อโตครับผมวันนี้มารีวิวโปรเจกต์ All New Aerox ครับ อ่ามาดูกันนะฮะ คันนี้ก็ค่อนข้างจะดังมากครับในโซเชียลตอนนี้ ก็ คันนี้ผมทำไปเพื่อโชว์งานมอเตอร์โชว์นะครับผม เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะฮะ ว่ามีอะไรมั่งการตกแต่ง ก็คันนี้คือ Yamaha All New Aerox ครับ หนึ่งห้าห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะต่างจากตัวเก่าคือเครื่องพัฒนาแล้วท้ายเปลี่ยนรูปทรงโฉบเฉี่ยวขึ้นนะฮะ คอนเซปต์ที่แต่งคันนี้ก็คือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากรถ MotoGP ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาเป็นลาย Monster ครับ ก็เลยอยากจะถ่ายทอดความเป็น อาร์ วัน เอ็ม ครับ ลงไปใน เอ่อ Aerox คันนี้นะฮะ ก็เลยจัดเต็มทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับผม เริ่มจากช่วงหน้าก่อนนะฮะ ช่วงหน้าแผงคอผมใส่ Upside Down ครับผม เป็นแบบ Rear Mount แกน สี่สิบเอ็ด มิลนะครับผม แล้วก็ ทำการกลึงตัดระยะใหม่หมดนะฮะ ของโชว่าครับ แกน เอ่อ Upside Down ของโชว่าอยู่ใน Ducati กับ Triumph นะฮะ อันนี้เห็นด้านในไหมครับ มีระยะให้ยกให้โหลดลงประมาณ สาม นิ้วนะครับ อันนี้ผมกด ให้สุดก่อน อ่า กดให้สุดก่อนเพื่อไปโชว์มอเตอร์โชว์ เพราะว่า fitment เตี้ยกลมๆเตี้ยๆเนี่ยมันแบบรถสนามครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ setup ระยะคือโช้คเนี่ย ทำงานได้ครับ ปกติ ผมตัดแล้วก็ยังพอจะปรับได้ได้อยู่นะฮะ ปรับแล้วยังมีความรู้สึกว่าเหนือทั้ง compression ทั้ง rebound ครับยังได้อยู่ อ่า ก็แต่ก็มันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าเราตัดไปค่อนข้างจะเยอะนะระบบข้างใน อ่า บางบางคนน่าจะใช้ของเดิมครับ แต่มีการเหลาหัวเล็กน้อย เพราะว่าปลายเดิมมันมันจะแบบมันจะงอยลงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กับสไตล์ racing นี้ครับ ล้อหน้าเป็นของเดิมนะครับ ใส่ยาง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ของ Dunlop แล้ว ก็เปลี่ยนทำเป็นดิสเบรกคู่นะฮะ อย่างนี้เห็นนะครับ นี่ครับทำเป็นดิสเบรกคู่ครับ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากมากนะ เพราะต้องเอาล้อเดิม มีคนถามว่าทำยากไหมนี่บอกว่ายากเลยนะฮะ ในไลฟ์ของวิจรหรือว่าในที่ inbox มาหาผม เพราะว่าเปลี่ยนจานนะ เปลี่ยนจานให้มีขนาดรูที่เล็กลงก็คือเป็นจานของพวกข้ามค่ายแล้วกันผมก็พูดอย่างนี้ อ่า เฮ้ยมันจะดูสวยกว่านะฮะ เพราะจาน yamaha คือหมุดเขาใหญ่ใช่ไหมที่ยึดเขาใหญ่ๆอยู่ข้างนอก มันจะดูแบบโตๆอะไรเงี้ย ผมอยากได้ดุมเล็กๆนี้ ก็เอามาใส่ครับ จานหน้าอาราชิครับ ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ก็เรียกว่าเต็มซุ้มครับ เต็มจาน เต็มล้อแม็กเลยดีกว่า แล้วก็เพื่อความสุด ผมก็เปลี่ยนใช้เบรกครับ หก pot ฮะ สองข้างก็ สิบสอง pot ของ อาร์ วัน เอ็ม เอ้ย <laughs> อาร์ วัน ปี สองพันสิบสาม นะฮะ เพิ่งดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เต็มขนาดนี้ คือด้านหลังนี้ห่างขอบแม็กได้ประมาณสักสองมิลนะ กว่าจะยัดได้ก็เหนื่อยครับ เอ บี เอส ทำงานปกตินะฮะ วางใหม่ อ่าตามมาตรงนี้ครับหม้อน้ำครับ ของดูคาตี้นะครับจอโค้ง คนถามว่าติดไหมไม่ติดนะครับพี่จอนในไลฟ์สดของพี่จอนไรเดอร์ผมขย่มให้ดูแล้วเนาะนี่ผมถ่ายเองคนเดียวมันผม เช็คให้ดูไม่ได้ว่ามันแบบเออมันไม่ติดนะแต่องศาตรงนี้ครับคือขนาดโหลดสุดเนี่ยเวลายุบอ่ะก็ยังไม่ติด ใครจะไปดัดแปลงใส่ก็ได้นะเป็นหม้อน้ำตัว V จะสวยกว่านี่ด้วยเวลาที่คันนี้ผมทำอยู่หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนถ้วนๆเลยเพราะว่าทาง yamaha ให้เวลามาประมาณนี้เพราะต้องขึ้นมอเตอร์โชว์นะฮะ ครับผมก็ใส่หม้อน้ำของดูคาตี้ถ้าไล่ระบบความร้อนเป็นนะฮะรับรองว่าตัวเนี้ยเย็นแน่นอนครับ พ่วงกับพัดลมหม้อน้ำครับมาดูตรงนี้ อ่าพัดลมหม้อน้ำ แบบดูดนะฮะ ครับ ดูสองข้าง พอมันเป็นจอโค้งแล้วเนี่ยมันดูให้ความเป็นสปอร์ต feeling สปอร์ตมากกว่านะฮะ เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมต้องต้องต้องย้ายหม้อน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ มาดูทางออกเข้าออกน้ำกันนะครับ นี่ครับหม้อน้ำดูดูคาตี้รุ่นนี้นะเป็นเข้าออกทางเดียวนะเข้าออกด้านเดียวอย่างนี้เลยคือจะเข้าข้างบนแต่ในห้องเขาเนี่ย เอ่อในห้องในห้องของหม้อน้ำฝั่งเนี่ยเขาจะแยกเป็นสองห้องคือน้ำร้อนเข้าตรงนี้แล้วมันต้องดันไปเต็มใบก่อนนะครับแล้ววนออกน้ำเย็นตรงนี้ อ่าแล้วก็ไปเข้าเครื่องนะฮะ ก็ฝัง thermo วัดอุณหภูมิครับผม อะแดปเตอร์ของโคโซครับซึ่งจะแสดงผลที่หน้าจอตรงนี้นะฮะ มาตามที่แฮนด์เลยนะครับ อ่านี่ครับ ตอนนี้ครับเช้าๆยังไม่ได้สตาร์ทก็ยี่สิบเจ็ดแต่พอผมลองขี่แล้วเนี่ยอุณหภูมิก็ประมาณหกสิบห้า เจ็ดสิบเนี่ยครับ อ่าหรือว่าแปดสิบคือมันจะวิ่งประมาณนี้ครับถ้ารถติดหน่อยๆร้อนๆไงครับแต่ก็คือตัวเย็นเลยแหละครับเพราะว่าเอา thermo ออกด้วยต่อตรง ครับหน้าปัดคงเดิมอ่ามาดูส่วนหัวนะ ก็ เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นอุปกรณ์เหมือนคล้ายๆรถแข่งนะครับทำการ drop แฮนด์ลงนะครับสังเกตนะ drop แฮนด์นิดนึงเหมือนให้มี feeling ของรถแข่งนะฮะ ใส่จอยใส่แบบจอยจอยแบบอารมณ์รถแข่งครับผม ปั๊มเบรกหลังหน้าปั๊มคู่บนนะครับของ Racing Boy ครับผม สวยงามครับสีดำลงตัวสวยเลยครับแล้วถ้าใส่กับ Aerox แทบจะเรียกว่าไม่ไม่ได้ดัดแปลงตัดแต่งเยอะนะครับจริงๆก็แทบจะไม่ต้องตัดตัวนี้เลยแต่นี้มัน drop แฮนด์ลงเลยต้องตัดแบบปีกนี้นิดนึง ครับผมของ Racing Boy ครับ สวยครับราคา เอื้อมถึงด้วยฮะสวยสวย ผมใช้งะใช้มาใส่รถประกวดเยอะครับเพราะว่าไม่ไม่ต้องเป็น Brembo ก็ได้ครับการ์ดแฮนด์เหมือนกันครับของ Racing Boy ครับ ประกับคันเร่งแต่งนะฮะสวิตช์ แยกอ่าสวิตช์สตาร์ทผมเปลี่ยนด้านนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทหมด อ่าต่อไปครับ ขอตรงนี้ก่อนดีกว่าลวดลายทั้งคันนะฮะจากร้าน แรปมอนสเตอร์เชียงใหม่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวมีขายนะครับติดต่อที่เพจหรือว่าที่ผมลงไว้แล้วนะครับว่าขอบคุณผู้สนับสนุนต่างๆนะครับ น้องโยครับคนดีไซน์ให้รถเกือบทุกคันของผมนะอย่างคันนู้น X-Max ก็น้องโยเหมือนกันครับ ดีไซน์วางแบบให้ด้านหน้าลืมบอกฮะ นี่ครับไฟหน้าครับ เป็น smoke ครับ แต่ทำการเป็นฟิล์มนะฮะซึ่งเนียนมากครับไม่มีรอยต่อไม่มีฟองอากาศเลยนะน้องๆหลายคนที่มาดูวันที่ไลฟ์สุด เขาบอกว่า wrap ได้สวยจริงๆสมชื่อครับเปิดร้านมาสิบกว่าปีฝีมือนี้บอกเลยว่าสุดฮะ เออมาต่อกันนะฮะ มาดูไฮไลท์เราต่อ คันนี้เปลี่ยนเป็นโช้คเดี่ยวครับ แต่โช้คเดี่ยวอย่างผม ไลฟ์ในรายการของพี่จอนไรเดอร์ก็คือคันนี้ผมต้องการทำให้เป็นกระเดื่องก็คือ unilink มีกระเดื่องทดตรงนี้นะเห็นไหม เป็นกระเดื่องทดแรงนะครับใช้ของเออร์ลินนะซึ่งมันจะเปลี่ยนแนวแรงทำให้แบบโช้คนุ่มครับ เออไม่ใช่โช้คนุ่มคือช่วงล่างนุ่มแน่นตามระบบจริงครับใช้งานได้จริงไม่แข็งไม่กระแทกนะเพราะตัวลิงก์เนี่ยทำการคำนวณใหม่หมดโดยเพื่อนเอกวิศวกรผมนะ นี่ คือค่อนข้างจะมีรายละเอียดของ ของตัว ลิงก์อ่ะเยอะมาก ต้องบอกตามนี้ก่อนนี่ฮะจะมีจุดลิงก์ จุดข้อต่อนะครับเชื่อมโยงต่างมีกระดูกหมา อ่าเรียกว่ากระดูกหมาดีกว่าเรียกศัพท์ช่างไทยนะครับ ตอนเนี้ยเครื่องจากถ้าใครเคยใช้อ่ะมันจะเป็นแบบดันใช่ไหม ก็คือเครื่องยุบปุ๊บมันจะดันแล้วส่งแรงไปที่โช้คเลยมันทำให้กระแทกมากเพราะว่าน้ำหนักใต้สปริงอ่ะมันเยอะเพราะ automatic เป็นน้ำหนักใต้สปริงมันไม่เหมือนรถเกียร์นะฮะการใช้แบบ แบบซิงเกิลตรงๆเนี่ยมันทำให้กระแทกแล้วก็โช้คมันทำงานไม่เต็มมัน over ครับไม่ไม่ใช่ไม่เต็มประสิทธิภาพมัน over แรงนะครับ พอมีลิงก์เนี่ยผมก็เปลี่ยนจากดันกลายเป็นดึงแล้วแนวนี้จะดึงแทนดึงให้ยุบ ซึ่งจะมี คือผมจะบอกว่าถ้าใครไปดูแล้วก๊อปงานนะอันนี้ผมแจ้งลิขสิทธิ์ไปแล้วนะ จดลิขสิทธิ์ไปแล้วแล้วก็ถ้าจะก๊อปจริงหรือจะเอาไปทำเป็นแบบอื่นอ่ะพวกนี้มันมีองศาละเอียดมากนะบอกเลยว่าทุกๆจุดที่เสริมเข้าไปแล้วทำเป็น โช้คอัพตัวเนี้ยละเอียดจริงนะฮะผิดแค่องศาก็ไม่ทำงานหรืออาจจะส่งผลอันตรายต่อเอ่อการขับขี่ได้นะครับใช้งานได้นะครับ ซึ่งของผมก็อย่างที่เห็น ผมใช้กับผมอย่างทำโช้คเดี่ยวให้กับคัน X-Max คันเนี้ยผมก็ขี่มาเกือบหมื่นโลแล้วก็ขี่นิ่งปกติแน่นมากครับคนที่ได้ลองก็รู้อยู่นะ อ่าโช้คหลังของเออร์ลินนะครับผม มี sub tank ปรับได้ สิบสี่ ระดับครับ ค่าสปริงไล่กันมาโดยเอ่อเชียงใหม่มอเตอร์สปอร์ตครับ ซี เอ็ม เอส น้องเขาน้องเอสครับคำนวณให้แบบเออค่าตัวเนี้ยความหนืดตัวนี้แล้วก็สปริง K เนี้ยมันเหมาะกับ automatic ที่มีน้ำหนักใต้สปริงอย่างเงี้ยเยอะๆ ก็เลย match สุดครับอ่า นี่ครับท่อฮะ full ไทเทเนียมครับไทเทเนียมแบบแต่ปลายใช้คาร์บอน Kevlar ด้านนะ จากผู้สนับสนุนรายใหม่ครับ Fast Performance ครับ สวยครับ สวยเลยครับ ข้างในฝังไส้ครับ ฝังไส้ซ้อน ฝังไส้ซ้อนเพื่อลดเสียงฮะ แต่เนี่ยผมรีบทำไปมอเตอร์โชว์ มันก็เลยก็เลยยังเงียบได้ไม่เท่าที่ควร แต่จะให้เงียบกว่านี้มันก็ต้องเดินคอเพิ่มครับ เดินคอเพิ่มอีกนิดนึง แล้วใส่ cat เข้าไปถ้าใครอยากไปใส่กับรถเดิมนะ เอ่อแต่ถามมีมาถามเยอะเลยหลังไลฟ์เสร็จก็แบบพี่อยากใส่กับผมรถเดิมใส่ท่อทรงนี้ได้ไหม มันเรียกว่าไงครับ ดูตำแหน่งก่อนดีกว่า นี่ครับ มันต้องย้ายหม้อน้ำครับ มันถึงจะขึ้นตรงเนี้ยสวย ถ้าเราไม่ย้ายหม้อน้ำหรือหม้อน้ำไม่อยู่ที่เดิมอ่ะ คือ shape มันจะออกจากรถเยอะนะครับ พอนึกภาพออกไหม ช่วงเนี้ยมันจะออกจากรถเยอะมากเลย เพื่อให้ท่อนท่อนตัวเนี้ยครับ หลบกับหลบหม้อน้ำเอ่อเปลือยย้ายหม้อน้ำจะดีกว่าครับ จะใส่ท่อตัวเนี้ยสวยกว่า มีคนชอบท่อแบบเยอะมากว่ามัน เอ่อ Aerox คือตัวเขาเป็นสปอร์ตนะครับ เป็นสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ยทรงนี้ใครก็ชอบเพราะมันเป็น มันดูเป็นทรงสนามนะครับ อ่ามาดูครับ ก็ขอบคุณทาง Fast Performance นะฮะ ครับ มาดูส่วนด้านหลังครับ เป็นล้อเดิมเหมือนกันครับ แต่ทำการผ่าขยายแล้วนะฮะ ผมผ่าขยายเป็นขนาด สี่จุดแปด นิ้ว ก็คือขนาดล้อหลังอะเท่า X-Max เลย แต่คันเนี้ยเพื่อเพื่อเวลาเราไปโชว์อะอยากจะ ให้มันดูแบบสวยใหญ่แบบสปอร์ตจริงผมก็เลย ใส่ด้วยยาง ร้อยหกสิบ นะฮะ ไม่ใช่ ร้อยห้าสิบ เนาะ ก็ใส่ ร้อยหกสิบ แต่ล้อมันรับไหวอยู่แล้ว เพราะมัน over ได้ครับ นี่ฮะ งานเนียนมากครับ กับโรงกลึงนี้ที่ผมไปเจอมา ก็ถ้าผมรับทำอยู่ก็ หกพันห้าร้อย พร้อมทำสีแลกสับนะครับ นิ่งครับ นิ่งใส่ยางง่าย แข็งแรงมาก ครับผม ด้านหลังครับ ผมทำเป็นดิสเบรกฝั่งขวานะ โดยการกลึงอะแดปเตอร์ใส่ ปั๊มอะดรีนาลีน swing arm ก็ใช้ของเดิมครับ แล้วผมเหลาทำใหม่ powder coat ให้มันดูเป็น swing arm แบบของแต่ง อ่า แบบรถแข่งครับผม นี่ครับ ท้ายตัวใหม่มาถึงที่ท้ายนะครับ ให้ดูกันก่อน นี่เป็นท้ายสั้นครับ จากร้าน เก้าสิบสาม Racing ครับ น้องอ้ำก็ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครไปดูที่มอเตอร์โชว์นะ มันเป็น เอ่อท้ายของผมเรียกว่ามันเป็นชิ้นแรกครับ prototype ว่าอะไรก็ยังไม่มาแต่น้องเขาถอดของตัวเองทำให้เลยแล้วก็ก็ยังมีจุดเล็กน้อยอยู่นะครับที่ที่มันเป็นตำหนิดีกว่าแต่ผมเรียกว่าเรา fitment รวมมันมันสวยมันสวยมากแล้วแหละแต่ทำขายงานจริงผมเห็นแล้วเขาทำงานขายสวยมากแต่นี่คือ prototype ผมเร่งเขาทำมันเลยมันจะมีนิดๆหน่อยๆแต่สวยครับใครสนใจติดต่อได้ครับ เก้าสิบสาม Racing อ่าอีกร้านนะเห็นไหม Uncle Lock แอดมินกลุ่มนะครับกลุ่ม Aerox Society Thailand อ่าพวกชุดลิงก์ขาพวกเนี้ยผมจะให้ทางพี่ล็อกเป็นคนจัดจำหน่ายติดตั้งนะครับเพราะมันต้องการอาศัยความเข้าใจค่อนข้างดีระดับหนึ่งนะครับคุยกับผมรู้เรื่องก่อนว่าอธิบายให้เสร็จปุ๊บแล้วคุณไปอธิบายกับลูกค้าต่อแล้วไปติดตั้งให้นะครับชุดขานะครับชุดขาลิงก์เดี๋ยวก่อนมีคนถามเยอะชุดขาเหล็กทั้งหมดไม่รวมโช้คนะครับผมจะตั้งราคาน่าจะตอนนี้ไม่เกิน สามพัน หรือ สามพัน เนี่ยแหละฮะเพราะว่ามันชุดเหล็กเยอะจริงๆชุดดามมันจะมาเป็นชุดมีบูทยูริเทนมีกระกระเดื่องมีกระดูกหมามีนู่นนั่นนี่ครับแบบเยอะครับมันเลยราคาจะต้องเพิ่มหน่อยนึงแล้วก็โช้คก็ไปหาใส่กันได้ครับหรือจะเอาตัวแบบเนี้ยก็เดี๋ยวคุยกับทางร้านละกันผมก็จะแนะนำไปนะอ่ามาถึงฝั่งนี้ครับฝั่งเครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรมากเมื่อมันเป็นโจทย์คือรถแข่งฮะอารมณ์ feel รถสนามแล้วก็ยังเป็นของเดิมผมไม่ต้องไปเจาะอะไรมากครับเพราะโดยรวม fitment มันสวยก็ยังมีท่อระบายไอก็ผมก็ทำเป็นอลูดักฮะอ่าอารมณ์รถแข่งครับดูดสดปิดตะแกรงกระปุก sub tank Öhlins ครับไว้ฝั่งนี้นี่ครับบิดได้สิบสี่ระดับก็รวมๆประมาณนี้นะฮะอ่าตัวรถเบาะก็ยังไม่ได้ปาดครับเพราะว่าผมว่าทรงเดิมเขาสวยแล้วแหละและด้วยเวลาที่มีจำกัดผมต้องบอกก่อน <laughs> ตอนแรกอยากจะใส่ลูกเล่นเข้าไปในตัวรถอ่ะอีกเยอะเลยแต่ก็เลยแบบเอ๊ะมันไม่ทันจริงๆครับด้วยเวลาอะไรทุกอย่างอ่าก็เลยจบประมาณนี้ก่อนครับก็เลยก็ถือว่าสวยสมใจตามที่ผมแบบวางไว้แล้วว่าอ่าคราวนี้ผมจะทำประมาณนี้แหละอารมณ์สนามเลยอารมณ์แบบ อาร์ วัน เลยที่เขาตั้งทาง Yamaha ตั้งโจทย์ให้อยู่แล้วนะครับก็คันนี้ก็ขับขี่ได้จริงนะตามสไตล์ผมแต่งจริงขับขี่ได้จริงฮะใช้งานได้จริงจังและต้องดีด้วยครับทำส่งๆไม่ทำนะ <laughs> แต่ก็ต้องแลกด้วยราคานะครับเพราะคันนี้มีคนถามอันนี้น่าจะบ่อยด้วยตั้งแต่ทำมาไลฟ์สด inbox ข้อความคันนี้ผมหมดงบเท่าไหร่ประมาณแสนหกนะฮะลองดีดเครื่องคิดเลขดูบางคนคิดว่าไม่ถึงลองนับดูดีๆนะมันถึงนะเพราะแล้วมันทำยากด้วยนะครับก็นี่ครับรายนามผู้สนับสนุนทั้งหมดนะครับผมเว็บ vrthairider และ Monster พี่จอนไรเดอร์ครับ Racing Boy K Sport ครับเชียงใหม่ Motor Sport Fast ประมาณแล้วก็คนสุดท้ายครับกำนันไกด์บางเลนเจ้าของอู่ผมเอง สนับสนุนแล้วทุ่มงบแบบไม่อั้นเพื่อแบบให้รถออกมาดีที่สุดนะครับ ขอบคุณกำนันไกด์ตรงนี้ด้วย ก็ รอติดตามครับว่าอนาคตจะมีรถอะไรสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมไปถ่าย คัน Aerox คันนี้ที่ Thailand Circuit ให้น้องเขามาขี่ถ่ายก่อนไปส่งมอเตอร์โชว์ในคืนนี้นะ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันครับ กดไลค์กดแชร์ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ